ไม่เอาเยอะ เอาเฉพาะพออิ่ม เดี๋ยวมากินพร้อมกันค่ะ ไป เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ <laughs> พริกกระเด็นเข้าปาก จะตำมะม่วง จะตำมะม่วง เผ็ดแล้วก็แสบตาด้วย เมนูนี้ ขอแบบนัวๆ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลา โอ้ แซ่บ พริกกระเด็นเข้าปาก ไป ไปค่ะ พริกกระเด็นเข้าปาก เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ ตา โอ้ แซ่บ ขอปลาร้าอีกนิดนึง Fish sauce fish sauce fish sauce จ๋าโอ้ แซ่บ พริกกระเด็นเข้าปาก แล้วก็ เคล็ดลับความอร่อยนะจ๊ะ แบบ ผงนัว ขอปลาร้าอีกนิดนึง Fish sauce fish sauce fish sauce น้ำปลาร้า น้ำ ตำเองชิมเอง เมนูนี้ ขอแบบนัวๆใส่น้ำปลาร้า โอ้ย ใครง่วงมาทางนี้นะ เดี๋ยวมากินพร้อมกันค่ะ ป้าย ตัวเอง โหกินขั้นอิ่มเลยนะคะ มะม่วงคุณประโยชน์ของมะม่วงค่ะช่วยระบาย แก้ง่วงได้ โอ้ย ใครง่วงมาทางนี้นะ เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ น้ำปลาร้า น้ำ Fish sauce fish sauce fish sauce เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ <laughs> ตาโอ้ แซ่บ โอ้ย ใครง่วงมาทางนี้นะเมนูนี้ ขอแบบนัวๆใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวมากินพร้อมกันค่ะ ป้าย ตัวเอง โหกินคันอิ่มเลยนะคะ มะม่วงคุณประโยชน์ของมะม่วงค่ะช่วยระบาย แก้ง่วงได้ Fish sauce fish sauce fish sauce จะตำมะม่วง ไปค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ <laughs> แล้วก็ เคล็ดลับความอร่อยนะจ๊ะ แกะ ผงนัว แล้วก็ เคล็ดลับความอร่อยนะจ๊ะ แกะ ผงนัว Fish sauce Fish sauce Fish sauce น้ำปลาร้า น้ำ ตำเองชิมเอง เดี๋ยวตามไปดูกัน แสบตาก็แสบ <laughs> Fish sauce Fish sauce Fish sauce ปลาร้าหนึ่ง ตำไปหาวไป จัดไปเลย